ไปชำระค่าปรับใช่พนักงานสอบสวนก็จะทำเรื่องขอเอ่อยกเอ่อขอยกเลิกหมายจับ แล้วก็แล้วก็ถอนประวัติออกใช่
นะครับแต่ที่สำคัญในการจะออกหมายจับต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าคนขับรถที่เกิดเหตุนั้น นะครับเป็นเจ้าของรถจริงและเป็นคนขับรถจริงถ้าตำรวจออกผิดตำรวจก็พลาดนะจริงๆเรื่องนี้ ศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาขอศาลทุกนัดก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการออกหมายจับทุกนัดแต่ประเด็นที่น่าสนใจไม่เหมาะกับจังหวะนะครับรัฐบาลพานถูกด่ามาด้วยเพราะเศรษฐกิจแบบนี้นะจะมีการออกหมายจับในช่วงเวลานี้ทำให้ตอนนี้ประชาชนก็ต่อต้านรัฐบาลยาวไปถึงตำรวจ นะครับขณะเดียวกันก็จะมีการขึ้นภาษีนะขึ้นภาษีด้วยก็เลยส่งผลทำให้ทุกอย่างมันก็กลายเป็น negative sum game อันไหนเหมาะอันไหนควรก็ทำอันไหนไม่เหมาะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวการจะออกหมายจับประชาชนฮะที่ไม่ยอมเสียค่าปรับจราจร นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก่อนว่าเรามีขั้นตอนในการดำเนินการ นั่นก็คือว่าช่วงของการออกใบสั่ง ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งเล่มก็มีระยะเวลาเจ็ดวัน ใบสั่ง ทาง กล้องก็ส่งไปทางไปรษณีย์เราจะมีการตรวจสอบการทำความผิดภายในสามสิบวันแล้วก็ส่งใบสั่งไปภายในสิบห้าวันแล้วก็หลังจากนั้นในส่วนของผู้ได้รับใบสั่งก็ต้องไปชำระค่าปรับภายในเจ็ดวันอันนี้มีมีระยะเวลากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นช่วงใดช่วงหนึ่งก็ตาม ส่วนของผู้กระทำความผิดสามารถมาชำระค่าปรับได้ อันนี้ถือว่าท่านยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีอาญา ยังไม่ต้องถูกออกหมายจับผมบอกว่านั่นก็หมายถึงว่าเมื่อ ได้รับใบสั่งก็ไปชำระค่าปรับ อันนี้ก็ไม่ไม่มีประวัติอะไรไม่ได้เกิดผลกระทบอะไร หรือ เมื่อได้รับใบสั่งยังไม่ชำระค่าปรับต่อมา เจ้าที่ตำรวจออกใบเตือนออกใบเตือนจะออกไปหนึ่งครั้งสิบห้าวัน เมื่อได้รับใบเตือนไปชำระค่าปรับอันนี้ก็ยังไม่กระทบกับประวัติอะไร แต่จะเริ่มกระทบประวัติเมื่อ ท่านยังได้รับใบเตือนแล้วยังไม่ชำระค่าปรับหลังจากนั้น ก็จะมีการ แจ้งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตรงนี้แหละครับพอพนักงานสอบสวนเริ่มดำเนินคดี ก็จะมีการออกหมายเรียกไป ออกหมายเรียกสองครั้งเมื่อออกหมายเรียกไปหนึ่งครั้งแล้วก็มาชำระค่าปรับก็ยังไม่ต้องถูกออกหมายจับ ออกหมายเรียกครั้งที่สองมาชำระค่าปรับก็ยังไม่ถูกออกหมายจับจนกระทั่งแต่เมื่อออกหมายเรียกไปเรียบร้อยแล้วสองครั้งท่านยังไม่มาชำระค่าปรับก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เสนอศาลเพื่อพิจารณาขอออกหมายจับ หลังจากออกหมายจับอันนี้แหละครับ ท่านจะกระทบประวัติหลายเรื่องที่ตามที่ผมได้เรียนให้ทราบ ตั้งแต่ผลกระทบในการทำนิติกรรมการเดินทางออกนอกประเทศการตรวจสอบประวัติกรณีที่เข้าสมัครงานต่างๆ หรือท่านเดินทางไปทั่วราชอาณาจักรก็อาจจะถูกเจ้าที่ตำรวจนำหมายจับมาจับกุมได้ ทุกสถานที่
แล้วไปชำระ
ไปชำระค่าปรับใช่พนักงานสอบสวนก็จะทำเรื่องขอยกขอยกเลิกหมายจับ
หลังจากออกหมายจับ ก็คือจะไม่มีประวัติเลย
แล้วก็แล้วก็ถอนประวัติออกใช่ครับ
กระบวนการวิเคราะห์ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาปรากฏว่าพลตำรวจตรีจิรสันต์ แก้วแสงเอกนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีนิธิธรนะครับจิตตนาน จิตการนะครับผู้บังคับการตำรวจจราจร และรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า แถลงร่วมบังคับใช้กฎหมายกรณีประชาชนไม่มาชำระค่าปรับ ตามพระราชบัญญัติจราจรนะครับโดยพลตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวว่ากรณีผู้กระทำความผิดจราจรไม่มาชำระค่าปรับอีกอีกทั้งกระทำความผิดซ้ำนะครับเพิ่มปัญหาอุบัติเหตุปัญหาการจราจรมากขึ้นโดยบชน.หาแนวทางบังคับใช้กฎหมาย มีสิทธิภาพให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งได้ข้อสรุปในการดำเนินการคือเมื่อพบผู้กระทำความผิด นะครับออกในใบสั่งสามรูปแบบได้แก่การเขียนใบสั่งเล่ม นะครับใบสั่งจากกล้องวงจรปิดส่งทางไปรษณีย์และใบสั่งจาก e-tagging เมื่อออกใบสั่งแล้วผู้กระทำไม่มาชำระค่าปรับ นะครับเจ้าที่ตำรวจจะออกหนังสือเตือนหนึ่งครั้งจากนั้นหากไม่มาชำระค่าปรับอีกก็จะแจ้งความดำเนินคดีและออกหมายเรียกไปยังผู้กระทำความผิดสองครั้งหากไม่มาจ่ายอีกจะเสนอศาลเพื่อขออนุมัติออกหมายจับ นะครับเขาบอกว่าเน้นย้ำว่ากรณีที่ท่านโดนหมายใบสั่งแล้วไม่มาชำระค่าปรับการดำเนินการครั้งนี้เป็นแนวทางสู่การออกหมายจับ นะครับพลตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวว่าการออกหมายจับแล้วส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตหลายเรื่อง โดยตำรวจประสานงานฝ่ายปกครองทำให้ เสียสิทธิ์ในการนำทำนิติกรรมต่างๆนะครับเพราะถูกชื่อ ไปสู่ทะเบียนกลางอีกทั้งชื่ออยู่ในระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดก็ตามตำรวจสามารถทำการจับกุมได้นะครับส่วนกรณีที่ต้อง การเดินออกเดินทางออกนอกราชอาณาจักรข้อมูลดังกล่าวถูกส่งไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ทำให้เกิดความยากลำบากในการเดินทางนะครับและก็มีชื่อในกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับกระทบความเชื่อมั่น เมื่อต้องการสมัครงานใหม่ ปัญหาของผู้กระทำความผิดด้านการจราจรแล้วไม่มาชำระค่าปรับ เกิดพฤติกรรมเคยชินบางรายกระทำผิดซ้ำถึงห้าสิบเก้าครั้งซึ่งมุ่งหวัง ที่แท้จริงของการบังคับใช้กฎหมายคือต้องการลดปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุทั้งนี้มาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับและสามารถตรวจสอบย้อนหลังใบสั่ง ที่ยังไม่หมดอายุความได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีโดยเน้นการกระทำความผิด ซ้ำนะฮะบ่อยครั้งก่อน สำหรับผู้กระทำความผิดพรบจราจรทางบกและค่าปรับนะในช่วงกำหนดนะครับการออกใบสั่งใบเตือนหรือการออกหมายเรียก จะยังไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเว้นแต่ถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็คือว่าตำรวจเขาจะออกหมายจับแหละสำหรับคนที่กระทำความผิดพรบจราจรกระทำความผิดซ้ำๆนะครับและก็กระทำความผิดบ่อยๆนะครับประการแรกพอโดนออกหมายจับเนี่ย นะฮะก็จะต้องถูกส่งไปยังทะเบียนประวัติไม่ว่าจะเป็นตรวจคนเข้าเมืองนะฮะประวัติเรื่องของการปกครอง นะในส่วนของงานปกครองเนี่ยก็เจ้าที่ก็จะสามารถทำการจับกุมที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ นะครับเรื่องของการออกหมายจับ ในส่วนของการจะดำเนินการนั้นนะครับเจ้าที่ก็จะออก ใบสั่งก่อนจากนั้นก็หนังสือแจ้งเตือนจากแจ้งเตือนก็จะออกหมายเรียกออกหมายเรียกก็แจ้งข้อกล่าวหา แจ้งข้อกล่าวหาไม่มาก็ไปขอศาลออกหมายจับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในการจะออกหมายจับ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ามันต้องระบุตัวตนให้ได้ว่าเป็นผู้ขับขี่รถนะครับขณะเกิดเหตุจริงหรือไม่ ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือตำรวจอ่ะทำไมสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะก็ว่ากันลืมในโซเชียลมีเดียเลยนะครับทำไมจะมีการออกหมายจับมารีดภาษีประชาชนให้มากขึ้น ในช่วงระหว่างที่สภาวะเศรษฐกิจก็กำลังตกต่ำ ในเชิงงานสังเคราะห์โซเชียลมีเดียด่ากันลืมเลย ลืมเลย นะฮะต่อมาปชน.ก็ออกมายืนยันว่าการออกหมายจับนี่จะออกหมายจับเฉพาะคนที่มีการกระทำความผิดซ้ำๆเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นห้าสิบเก้าครั้ง นะถามว่าสมควรไหมกระทำความผิดถึงห้าสิบเก้าครั้งนี่ก็สมควรเนี่ย นะออกหมายเรียกออกหมายเรียกใหม่มาออกหมายเรียกอีกรอบใหม่มานะฮะก็แจ้งข้อกล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหาก็ยังไม่มา ก็ไปเสนอออกหมายจับประเด็นคือตำรวจต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ใครกันแน่ นะที่เป็นผู้ขับขี่ขณะที่กระทำความผิด นะครับนั่นก็คงจะเป็นปัจจัยสำคัญ ในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะตำรวจมาทำอะไรตอนนี้ นะครับ ขู่ก็อยากจะได้คือเอาละเข้าใจละเวลาคนโดนออกหมายใบสั่ง ต่างๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไปยึด นะฮะใบขับขี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้และอีกอย่างคือระบบโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมันเป็นลักษณะกล้องเป็นลักษณะตรวจกลับตรวจจับโดยระบบคอมพิวเตอร์ นะครับเห็นเลขหมายเลขทะเบียนชื่อใครก็แจ้งถึงบ้านแจ้งถึงบ้านถ่ายรูปแจ้งถึงบ้านถ่ายรูปแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่านะครับใครเป็นผู้ขับขี่รถดังกล่าวแต่เจ้าของรถต้องรับผิดชอบ นะครับตอนนี้มันต้องใช้หลักรัฐศาสตร์และหลักเศรษฐศาสตร์ควบคู่กันนะครับจะใช้หลัก นิติศาสตร์อย่างเดียวนะครับบอกว่าไม่ได้ไม่มาฉันจับติดคุกอย่างเดียวโอ้โห มี คนแต่ละวันเนี่ยนะเป็นหมื่นรายอ่ะนะฮะที่โดนพรบจราจรที่คงค้างเนี่ยนะฮะเป็นพันรายอ่ะที่จะต้องถูกออกหมายจับซึ่งตอนนี้ ในกรณีดังกล่าวนั้นเริ่มต้นในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับไม่ใช่เฉพาะทุกภูมิภาคนะครับก็ตำรวจก็หวังว่าจะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่งก็อ้างเรื่องของการจราจร ถามว่าการออกหมาย นะครับจับแล้วมันจะทำให้การจราจรดีขึ้นไหมผมว่าไม่ดีขึ้นนะผมในฐานะประชาชนมองว่าไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นแต่ทำให้ตำรวจได้เงินมากขึ้นได้ส่วนแบ่ง นะครับผลตอบแทนมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วไอ้ส่วนแบ่งการจราจรเนี่ยนะฮะที่มีการออกหมายจับออกหมาย <coughs> ค่าปรับต่างๆเนี่ยมันควรจะมีการยกเลิกได้แล้วนะครับที่มีส่วนแบ่งให้ตำรวจจราจรเพิ่มมากขึ้น นะครับมันเป็นแรงจูงใจในการให้ตำรวจต้องมาจับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็ตั้งแต่มีเงินนะครับแบ่งให้กับตำรวจจราจรมากขึ้นจนถึงขณะนี้นะฮะปัญหาอุบัติเหตุปัญหาเรื่องการกระทำความผิดจราจรก็ไม่ได้น้อยลงก็เท่าเท่าเดิม นะครับปัญหาเดิมๆก็เกิดขึ้นทำจากวันนั้นจนถึงวันนี้และตอนนี้การแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นระบบดิจิตอลนะฮะบอกว่าขับรถผ่านคาบเลนเอ่ยฝ่าไฟแดงเอ่ยเมื่อก่อนมีตำรวจจราจรแจ้งจับเดี๋ยวนี้ นะฮะมันมีเครื่องตรวจจับเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับแต่ที่สำคัญในการจะออกหมายจับต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าคนขับรถที่เกิดเหตุนั้น นะครับเป็นเจ้าของรถจริงและเป็นคนขับรถจริงถ้าตำรวจออกผิดตำรวจก็พลาดนะจริงๆเรื่องนี้ศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาขอศาลทุกนัดก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการออกหมายจับทุกนัดแต่ประเด็นที่น่าสนใจไม่เหมาะกับจังหวะนะครับรัฐบาลพานถูกด่ามาด้วยเพราะเศรษฐกิจแบบนี้นะจะมีการออกหมายจับในช่วงเวลานี้ทำให้ตอนนี้ประชาชนก็ต่อต้านรัฐบาลยาวไปถึงตำรวจ นะครับขณะเดียวกันก็จะมีการขึ้นภาษีนะขึ้นภาษีด้วยก็เลยส่งผลทำให้ทุกอย่างมันก็กลายเป็น negative sum game อันไหนเหมาะอันไหนควรก็ทำอันไหนไม่เหมาะไม่ควรผมก็บอกว่าไม่ควรทำก็แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ